สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่วงเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดประจำวันค่ะ วันนี้มีข่าวอะไรน่าสนใจเชิญรับชมค่ะ
เทศบาลนครแม่สอดจัดการประชุมสภาเทศบาลนครแม่สอดสมัยวิสามัญครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จังหวัดตากจัดการประชุมการจัดตั้งสมาคมผู้ประกอบธุรกิจการค้าชายแดนไทยเมียนมารองรับการขับเคลื่อนพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษตากและการประชุมเตรียมการจัดตั้งศูนย์บริการนักท่องเที่ยวประชาชนในช่วงเทศกาลมหาสงกรานต์ ควันหลงบรรยากาศการตรวจคัดเลือกทหารประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่อำเภอพบพระจังหวัดตาก มีทั้งรอยยิ้มจากน้องๆสาวประเภทสอง และเหตุระทึกจากการปาระเบิดปิงปองบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอพบพระ
จังหวัดตากจัดการประชุมการจัดตั้งสมาคมผู้ประกอบธุรกิจการค้าชายแดนไทยเมียนมารองรับการขับเคลื่อนเขตเศรษฐกิจพิเศษตากค่ะ
ที่ห้องประชุมชั้น สี่ สำนักงานเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก นายสมชัยหัตถยาตันติ ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เป็นประธานการประชุมการจัดตั้งสมาคมผู้ประกอบธุรกิจการค้าชายแดนไทยเมียนมาเพื่อรองรับการขับเคลื่อนเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอด และตัวแทนผู้ประกอบธุรกิจในพื้นที่ ห้า อำเภอชายแดนจังหวัดตากเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ โดยการประชุมว่าด้วยเรื่องของการจัดตั้งสมาคมผู้ประกอบธุรกิจการค้าชายแดนไทยเมียนมาเพื่อการเอื้อต่อผู้ประกอบธุรกิจการค้าชายแดนที่ไม่ได้เป็นสมาชิกในกลุ่มหอการค้าหรือสภาอุตสาหกรรมซึ่งขณะนี้มีจำนวนมาก ไม่ได้จำกัดเฉพาะผู้ประกอบธุรกิจรายใหญ่เท่านั้น ผู้ประกอบธุรกิจรายย่อยก็สามารถเข้าร่วมสมาคมได้เช่นกัน โดยเน้นด้านการรวมกลุ่ม อาทิ กลุ่มผู้ประกอบการค้าอัญมณี ผู้ประกอบการค้าไม้ ผู้ประกอบการค้าอาหาร ผู้ประกอบการธุรกิจด้านการเกษตรเป็นต้น ซึ่งการรวมกลุ่มเพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาในเรื่องของการค้าชายแดน ตลาดการค้าชายแดน ทุกกลุ่มธุรกิจเพื่อให้ได้รับผลประโยชน์จากการเป็นเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษให้เท่าเทียมกัน โดยการสร้างความเข้มแข็งจากการรวมกลุ่ม และเพื่อเป็นการจัดระเบียบการค้าชายแดนอีกด้วย โดยการจัดตั้งสมาคมเป็นการรวมกลุ่มประเภทหนึ่งที่เป็นนิติบุคคลในลักษณะของสมาคมการค้า โดยมีหน้าที่ในการส่งเสริมสมาชิก และเริ่มจากต้องมีผู้ประกอบการค้าตั้งแต่ สาม คนขึ้นไป แล้วสามารถยื่นหลักฐานได้ที่พาณิชย์จังหวัดตาก ซึ่งมีศูนย์บริการอยู่ที่ชั้น สาม อาคารสำนักงานเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ สำหรับผู้ที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่พาณิชย์จังหวัดตากชั้น สาม อาคารเขตเศรษฐกิจพิเศษตากได้เช่นกัน สำหรับด้านการเปิดศูนย์บริการนักท่องเที่ยวและประชาชนทั่วไปในช่วงเทศกาลมหาสงกรานต์จังหวัดตาก และเมืองซิสเตอร์ซิตี้แม่สอดเมียวดี จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบถึงสิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นช่วงเวลา สิบ วันแห่งความสุขของประชาชน และนักท่องเที่ยว นายสมชัยหัตถยตันติ ผู้ว่าราชการจังหวัดตากกล่าวว่า จังหวัดตากจัดการคืนความสุขให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลมหาสงกรานต์ ทางศูนย์บริการจะดูแลด้านข้อมูลการท่องเที่ยว สุขภาพอนามัย ความปลอดภัย การบริการรถยนต์รถเสีย หากมีข้อขัดข้องสามารถติดต่อศูนย์บริการได้ทันที รวมทั้งการแนะนำการแก้ไขปัญหาในช่วงเดินทางท่องเที่ยว บริการประชาชนด้านการช่วยเหลือต่างๆ ทุกด้าน โดยให้บริการตลอดทุกวันในช่วง สิบ วันแห่งความสุขมหาสงกรานต์โดยจัดตั้งศูนย์อำนวยความสะดวกที่อาคารสำนักงานเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากแม่สอด ถนนสายเอเชีย อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก และสามารถใช้ระบบ คิว อาร์ Code จังหวัดตากประสานงานขอความช่วยเหลือความร่วมมือได้ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในช่วง สิบ วันแห่งความสุข วันที่ สิบถึงสิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
เทศบาลนครแม่สอดจัดการประชุมสภาสมัยวิสามัญครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
ที่ห้องประชุมสภาเทศบาลนครแม่สอดชั้น สี่ เทศบาลนครแม่สอดจัดการประชุมสภาเทศบาลนครแม่สอดสมัยวิสามัญสมัยแรก ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีนายอิงครัตน์ตันติพงษ์สารติ ประธานสภาเทศบาล เป็นประธานในที่ประชุม และมีนายประธานเทพสารรองปลัดเทศบาลเป็นเลขานุการสภาโดยมีผู้เข้าร่วมประชุมสภาเทศบาลนครแม่สอดวันนี้ประกอบด้วย นายกันกันนิน ว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละคร นายบรรเจิดลาวัลรัตนากุล รองนายกเทศมนตรีนครแม่สอด พร้อมด้วยบรรดาสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอด ผู้อำนวยการฝ่ายกองงาน ผู้อำนวยการสถานศึกษาจากโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครแม่สอด และประธานชุมชนเข้าร่วมประชุมในวันนี้มีระเบียบวาระการประชุมประกอบด้วย เรื่องที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบ เรื่องการรับรองรายงานการประชุมสภาเทศบาลนครแม่สอดสมัยสามัญสมัยที่หนึ่งครั้งที่สองประจำปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบแปด เมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เรื่องญัตติการจ่ายขาดเงินสะสม สมทบโครงการก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์ โรงเรียนเทศบาลเฉลิมพระเกียรติ ที่ได้ประชุมสภาเทศบาลนครแม่สอดสมัยสามัญสมัยที่หนึ่งครั้งที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยกองการศึกษาและในเรื่องอื่นๆ
ร้อยห้าสิบแปด ประชุมเมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โปรดยกมือครับ สิบแปด เสียง ไม่มี
ด้วยหนึ่งหนังสือรับรองยอดเงินสะสมจำนวนหนึ่งฉบับสองหนังสือจังหวัดตาก
ควันหลงบรรยากาศการคัดเลือกทหารประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่อำเภอพบพระค่ะ มีทั้งบรรดาสาวประเภทสองมาสร้างรอยยิ้ม และเกิดเหตุระทึกการปาระเบิดปิงปอง บริเวณที่ว่าการอำเภอพบพระค่ะ
ที่หน่วยคัดเลือกทหารกองเกินเข้ากองประจำการหอประชุมที่ว่าการอำเภอพบพระจังหวัดตาก พันโทชัยชัดยิ้มทิม ผู้บังคับการกองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่สี่ ประธานคณะกรรมการตรวจคัดเลือกทหาร พร้อมด้วยกำลังพลเจ้าหน้าที่ เดินทางเข้าทำการตรวจคัดเลือกชายไทยที่มีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีขึ้นไป เข้ารับราชการทหารกองเกินในจังหวัดทหารบกตาก ค่ายวชิรปราการจังหวัดตากโดยมีการตรวจคัดเลือกทหารเข้ากองประจำการประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในเขตพื้นที่อำเภอพบพระ โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้มีชายไทยที่มีสิทธิ์เข้ารับคัดเลือกทหารทั้งหมด เจ็ดร้อย ราย โดยทางการมีความต้องการรับทหารเข้าประจำการทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบสาม ราย แบ่งเป็นผลัดหนึ่งจำนวน เจ็ดสิบ ราย ผลัดที่สองจำนวน หกสิบสาม ราย และในวันนี้มีน้องๆสาวประเภทสองเข้ารับการคัดเลือกเป็นทหารกองเกินสร้างสีสันบรรยากาศการคัดเลือกทหารเต็มไปด้วยรอยยิ้ม สำหรับบางรายตั้งใจมาสมัครเป็นทหารก็ผิดหวังเมื่อตรวจร่างกายโดยหน่วยแพทย์ทหารแล้วไม่สามารถเข้ารับประจำการได้ และสำหรับอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่สร้างความตกใจให้กับประชาชนที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวคือ มีการปาระเบิดบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอพบพระ โดยพันตำรวจโทนพดลจันศรี สารวัตรสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธรพบพระ ได้รับแจ้งมีเหตุขว้างระเบิดบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอพบพระจังหวัดตาก จึงได้เดินทางเข้าตรวจสอบ พร้อมด้วยนายฉัตรนาถเทียนขาวนายอำเภอพบพระ ทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่สี่ และฝ่ายปกครองในพื้นที่ ในที่เกิดเหตุอยู่บริเวณทางขึ้นที่ว่าการอำเภอพบพระ พบเศษวัสดุเป็นเศษเหล็กที่ใช้ทำระเบิดปิงปองตกอยู่ แต่ไม่พบความเสียหายและผู้ได้รับบาดเจ็บ จากการสอบปากคำผู้เห็นเหตุการณ์ที่ขายของอยู่บริเวณดังกล่าว ทราบว่าผู้ก่อเหตุเป็นเด็กวัยรุ่นมาจากบ้านห้วยน้ำนัก ทราบชื่อต่อมา นายอนิวัฒน์ปีสมโพธอายุ ยี่สิบสอง ปี อยู่บ้านเลขที่ หก สิบสี่ทับหนึ่ง หมู่ที่สี่ บ้านห้วยน้ำนัก ตำบลพบพระ อำเภอพบพระ เจ้าหน้าที่จึงเดินทางติดตามไปจับกุมตัวไว้ขณะกำลังนอนหลับอยู่ภายในบ้าน และทำการสอบสวนนายอนิวัฒน์ยอมรับสารภาพว่าตนเป็นผู้ปาระเบิดปิงปองจริง โดยก่อนหน้านี้ได้เดินทางไปดูการเกณฑ์ทหารที่หอประชุมอำเภอพบพระ โดยระหว่างเดินทางกลับบ้านขับรถผ่านมาอย่างหน้าที่ว่าการอำเภอ จึงก่อเหตุปาระเบิดปิงปองดังกล่าวด้วยความคึกคะนอง หลังจากนั้นได้ขับขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป กลับไปที่บ้าน จนเจ้าหน้าที่ตำรวจตามมาจับกุมตัวได้
หมดเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดในช่วงเวลานี้แล้วค่ะ ท่านสามารถรับชมข่าวย้อนหลังได้ที่ เฟซบุ๊ก สำนักข่าวนครแม่สอดค่ะ วันนี้ดิฉันกรวรรณนาแก้ว ขอจบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ